สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนาภูยาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์ บุญคง วันนี้พวกเราจะพามารู้จักโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตามพวกเราไปดูได้เลยค่ะ
ตามพวกเรามาดูได้เลยครับ
ขอต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง โรงเรียนเล็ก ๆ ที่หัวใจยิ่งใหญ่
นี่คือสนามเด็กเล่นเพลินใจ พวกเราชอบที่นี่มากๆเลยค่ะ
โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ 214 หมู่ 1 ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1
เราคือโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 151 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 10 คน และบุคลากร 2 คน
โรงเรียนของเรามีผู้บริหารสถานศึกษา คือนายวัชรินทร์ กล้าณรงค์ชาญ
ที่นี่เรามีปรัชญาที่เชื่อว่า การศึกษา คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต และคุณลักษณะที่ดี
จุดเด่นของเรา คือ การบูรณาการศาสตร์พระราชาเข้ากับการเรียนการสอน เพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม พร้อมก้าวสู่โลกยุคใหม่
โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง มีพื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่ เพียบพร้อมด้วยอาคารเรียน สนามฟุตบอล โรงอาหาร หอประชุม ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ และแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
และนี่คืออาคารเรียนของอนุบาลและชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ของพวกเราเองครับ
นี่คือจุดเช็คอินของโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดงค่ะ
และมีปลาคาร์ฟสวยๆเยอะแยะมากเลยครับ
อาคารนี้คืออาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ค่ะ
นี่คือโรงอาหารของพวกเราครับ น้องวันนี้กินข้าวกับอะไร ไข่พะโล้กับของหวาน โห น่าอร่อยจังเลย
ตรงนี้คือแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
พวกเราภูมิใจในเอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมวิถีพอเพียงและอัตลักษณ์ยิ้มง่าย หลากหลายวัฒนธรรม
นักเรียนของเรา มีทั้งชาติพันธุ์ ลาหู่ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ ม้ง และคนพื้นเมือง แม้จะต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แต่พวกเราเรียนรู้อยู่ร่วม และเติบโตไปด้วยกันอย่างกลมกลืน
โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง ไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่คือ พื้นที่แห่งความฝัน การเรียนรู้ และรอยยิ้ม เพราะที่นี่เราปลูกคนดี สร้างความสุข เพื่อก้าวสู่ยุคเทคโนโลยี
และนี่คือทั้งหมดของโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดงของพวกเรา พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ
ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเรา พวกเรามีความสุขที่ได้มาโรงเรียนทุกวัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ